มาครับผมเมนูง่ายๆครับผมทอดปลาทูข้าวสวย อืม แซ่บ ครับทุกคนครับมาครับกินง่ายๆคลิปนี้ กินทอดปลาทูครับผมกับแจ่วน้ำปลาส่ำนี้จบง่ายๆครับ นี่ เมนูง่ายๆเฮากิน บ่ยากครับ อืม ครับ เหตุการณ์มีอยู่ว่า <coughs> ไปเฮ็ดงานครับ ไปเฮ็ดงานบัดนี้อั่นเพิ่นก็เลยให้ข้าวเที่ยงเป็นทอดปลาทูนี่ล่ะครับ ความเรากินหลายเขาเจ้าก็ให้มาโตใหญ่อยู่ครับให้หลายอยู่แต่ว่าความเรากินหลายอะ เราก็เลยแบบ กลับไปนี่สิเฮ็ดกินคักคักเลย นั่งกินคักคักคิดในใจ อืม สมอยากแล้วครับมัน ว่ารู้สึก อยากกินทอดปลาทูง่ายๆครับ เนื้อข้าวเจ้า น้ำปลากับพริกใส่ส่ำนั้น จบ ถึงคัก อืม นี่ ใส่บักพริกแกล้มไปจักขอหนึ่งพอดีอะ อืม ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เทิงครอบครัวของอั่นเกียรติเลยครับ ช่องภักดีกำจร style นะครับ เห็นทุกคนมาคอมเมนต์หมดตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม อันใดบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปแบบใด อยากเบิ่งคลิปแบบใด <coughs> คอมเมนต์มาได้ครับผม นี่ครับ อืม อืม ข้าวร้อน อืม ใส่พริกเข้าไปนี่ กินแกล้มพริก อืม อืม เนื้อปลาทูก็แน่นดีดีมึงมึงมึงทุกคน อืม ดังเดิม เป๊ปซี่ครับ ดับคาว อ่า ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับที่มามาตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันหลายๆด้วยครับ สวัสดีครับ